สวัสดีครับวันนี้พามารีวิว เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X นะครับ เขาใหม่นะครับคันนี้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ใครหาไว้ใช้งานอยู่มาดูได้นะครับคันนี้นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เช็คระบบ ทำแอร์ทำไฟ เปลี่ยนซีลกระบอกนะครับแล้วก็ เช็คของเหลวนะครับแล้วก็เช็ครั่วซึมให้นะครับ ปุ้งกีเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้นะครับแล้วก็ซีลกระบอกก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับเอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ใครหาไว้ใช้อยู่นะครับมาดูคันนี้ได้นะครับ ไม่มีควันเลยนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับคันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับดาวสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับจัดไฟแนนซ์หนึ่งล้านนะครับ ตัวเดินแรงนะครับบิดตัวสบายเลยเนี่ย เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้นะครับทำสีช่วงล่างให้ใหม่นะครับ ดามฟิล์ม ระบบ สี สวยเงา ระบบดีนะ เออ ราคานี้ เนาะ ปุงกี้ใหม่ ทำสลักปุงกงปุงกีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับนี่ ปุงกีลูกใหม่เลยนะครับ สลักกงกงปุงกีก็ทำให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ แน่นนะครับ ใบแท็กนี่ครับเจ็ดสิบนะครับ เฟรมประมาณนี้เลยนะครับ สปอเก็ตยังพอได้นะครับ โซ่ลิงยังหนาอยู่นะ โซ่ลิงหนาอยู่นะครับไม่มีแตก เฟรมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้โป๊สีเลยนะครับ ปัดปัดปัดแล้วก็ พ่นสีกันสนิมนะครับแล้วก็พ่นสีดำให้นะครับ โอ้ดี นี่ทำการเหมือนในเกมแล้วนะครับกันล้อแม็กกัน เพิ่งเก็บงานเสร็จเมื่อวานนะครับยังไม่ได้ ยังไม่ได้ล้าง ฝั่งปั๊มเลยนะครับ ยังไม่ได้ใส่แผ่นเลยนะครับ แผ่นก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ เพิ่งเช็คระบบเสร็จนะครับ อันนี้ก็ เช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับนี่ สายก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสายนี้ก็ นี่ครับ ใช้ก็อริยะนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สายนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับเป็นของอริยะตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ กล่องโซล่าเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เช็คระบบเรียบร้อยนะครับแผ่นนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ สวยนะครับใครหาไว้ใช้งาน มาดูคันนี้ได้นะครับนี่ อันนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนบ้างนี่สี่เส้นนี่ มันลอกแล้ว น่าจะต้องเปลี่ยนแล้ว นี่ครับ สายข้างบนอีก นี่ครับเพิ่งเปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนะครับ เหลือเหลืออีกสามสี่สายนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ แผงกันโคน ไม่มีไอ เสียงเครื่องนิ่ม ซีลกระบอกก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับสี่กระบอกก็เปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวสายสองสี่เส้นแล้วก็ข้างในอีกสามเส้นเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มันน่าจะ มันน่าจะไอ้นี่แหละมันน่าจะลอกเหลือนี่แหละ ภายใน นะครับ เบาะก็ไปหุ้มให้ใหม่นะครับ แอร์เย็นฉ่ำแอร์ล้างนะถอดแอร์ล้างเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับภายใน ที่ control ก็อยู่ดีนะครับภายนอกภายในนะครับ ใครหาอยู่ก็โทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปดหกแปดนะครับรถอยู่ราชบุรีนะครับบางแพราชบุรี มาดูได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อผ่านธกสได้ช่วงนี้ใครจะ ไว้ ทำงานหน้าแล้งนะครับก็ ซื้อผ่านธกสได้นะ นะครับซื้อผ่านธกสได้แล้วก็ ส่งลาวได้นะครับส่งลาว แล้วก็ส่งพม่าได้นะครับ รถ ก็เก็บงานให้นะครับอันนี้คือเก็บงานเบื้องต้นนะเผื่อลูกค้ามาดูแล้วก็ อยากให้เราเก็บตรงไหนเพิ่มทำตรงไหนเพิ่มก็บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ อยากให้เก็บตรงไหนทำแบบไหนบอกได้ขอแค่ซื้อนะครับไม่ยากเดี๋ยวเก็บงานให้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดติดตามเพจ YouTube นะครับก็เดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ใครหารุ่นไหนอยู่ก็โทรสอบถามโทรปรึกษานะครับมีรถเก่าเอามา turn รถใหม่นะครับหรือว่า อยากขายเลิกกิจการก็ราคาคุยกันได้นะครับเราซื้อได้ซื้อนะครับ ไม่ต้องไปดูรถนะครับ ซื้อได้ก็ซื้อตามรูปนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ